สุตะโยภาสเจ้าคณะตำบลลาดใหญ่ ท่านคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล ท่านสบสพลาดใหญ่ ท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยใหญ่บ้าน ท่านแขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านคะดิฉันมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับมาเป็นเกียรติมาเป็นประธานในการพิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทง เทศบาลตำบลลาดใหญ่ประจำปี 2563 ในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของท่านปลัดสุนันท์มันโอภาสเทศบาลตำบลลาดใหญ่ จะเห็นได้ว่า งานประเพณีลอยกระทง เป็นประเพณีของไทยที่มีมามาตั้งแต่ครั้งสมัยสุโขทัย ขอบคุณเทศบาลตำบลลาดใหญ่ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนทุกท่าน ที่ร่วมกันกับพี่น้องประชาชนและทุกภาคส่วนจัดงานขึ้นใน
ป้าไปแล้วหนูว่านย่างมาแล้ว
ประจำปีนี้
ฮะเรามาแล้วหนูรัดมาเบิ้งกันแล้ว
โดยจัด ให้มีการลอยกระทงเพื่อบูชาพระแม่คงคา และขอขมาพระแม่คงคา
ป้าจะไปส่ง
การรำบวงสรวง
โอ้
ตามวิถีชีวิตของคนไทยที่มีความผูกพันกับน้ำมาตลอด
ยืนเห็นอยู่สวยแท้
ทั้งด้านการเกษตร ด้านการเพาะปลูก ฉะนั้นพวกเราทุกคนมีความ มีหน้าที่ที่ในการบำรุบำรุงรักษา ศิลปะจารีตประเพณีไทย วัฒนธรรมธรรมอันดีงาม ให้แก่
หมู่สามปลาหิมเด้อ
คงอยู่สืบไป
สามปลาหิม
ท้ายนี้
จ้า
ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการดำเนินการหน่วยงานราชการทุกพื้นที่ พ่อค้าประชาชน กลุ่มแม่บ้านและแขกผู้มีเกียรติทุกทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมกันในในงานวันนี้และขออวยพรให้การลอยกระทงและการกิจกรรมวันนี้ของเทศบาลตำบลลาดใหญ่ประจำปี 2513 จงสำเร็จ จงสำเร็จลุวัตถุประสงค์ตามความปรารถนาทุกประการ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อพญาแลเจ้าพ่อกำนันดำเจ้าพ่อหมื่นแสน เจ้าพ่อเสือ จงอำนวยพรและดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเชิญทุกท่านร่วมเปิด เปิดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2563 ณ บัดนี้ค่ะ ขอเชิญร่วมกันเปิดค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ลั่นฆ้องเพื่อพิธีเปิดเป็นทางการนะคะเรียนเชิญค่ะ
เราไม่ใช่แสดง
ค่ะ
กอดคอหัก
ค่ะในนามเทศบาลตำบลลาดใหญ่ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเป็นอย่างสูงนะคะ ที่วันนี้ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดประเพณีลอยกระทงนะคะเรียนเชิญขอบคุณทุกท่านค่ะ
ครับขอเชิญ
หลับบ่งานบ่เต็มยังยังก็เด็กน้อยอะแต่ผู้ใหญ่ก็ย่านเนาะเขาเสาแล้วเขาเสาแล้ว